คุณนิ้งครับเรื่องมือที่สามนี่ยังไงฮะนิ้งคิดว่านิ้งเคารพเต่งมากพอที่จะไม่เป็นที่สามของใครค่ะอุ้ยและกับพี่พลอยครับพี่เขาก็ยังเป็นพี่ที่เรารักแล้วก็เคารพอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะคือได้มีการเคลียร์กันแล้วใช่ไหมฮะด้วยความบริสุทธิ์ใจค่ะจริงๆแล้วเราได้คุยกับพี่เขาตั้งแต่วันนั้นแล้ววันนั้นนี่คือช่วงไหนครับมันผ่านมาแล้วแล้วมันเคลียร์ไปจบแล้วมันก็เลยไม่มีอะไรแล้วค่ะในตอนนี้คือมันเป็นการเข้าใจผิดกันหรือยังไงฮะนิ้งขอไม่ลงีเทในเรื่องนี้แลลล้้้วววกกัััันนนคค่่ะะะเพพรราาาถููดไไปมทบบหยยแีงงบ มันไม่มีอะไรจริงค่ะเพราะมันไม่มีอะไรแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเราจะพูดอะไรเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงมันไม่มีการสารสัมพันธ์ต่อมันมันเป็นแค่เพื่อนกันแล้วได้เจอกันบ้างไหมฮะหลังจากนั้นก็คือไม่ได้เจอไม่ได้คุยได้ซ้ำอะไรเงี้ยคือตอนนี้หลายคนเนี่ยยังไม่เคลียร์กับคําตอบเท่าไหร่ครับน่ว่านิวพูดไปหมดแล้วค่ะว่าว่ามัานผ่านมานานแล้วแล้วเออเราน่าจะ move on จากเรื่องนี้ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วที่บอกว่าได้เคลียร์เนี่ยหมายถึงยังไงฮะหมายถึงว่านิวได้เคลียร์ได้คุยแบบสมบูรณ์แบบได้บริสุทิ์กกัับี่่่เขาาาาแแลล้้ววะคมมนนน็ผ นานของนิงนี่คือมันผ่านมานานแล้วค่ะมันผ่านมานานแล้วแต่เห็นพี่พลอยเขา unfollow IG นิงด้วยนะนิง่งบอกตอนตรงว่าพี่พลอยยังเป็นพี่ที่นิงหลักแล้วเคารพอยู่ดีค่ะแล้วพี่พลอยล่ะเขายังไงกับนิงฮะตอนนี้ผ่าตัดพี่พลอยส่งผลไม้มาให้นิงซิมเปิลฟู้ดตอนนั้นกับตอนนี้ก็อาจจะต่างกันกน,ะนะฮะแล้วมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่คิดว่าเราเป็นมือที่สามไหมฮะไม่ไม่มีอะไรจะบอกค่ะนิดนึงไหมฮะคือนิงว่าสุดท้ายแล้วความจริงเป็นยังไงเรารู้อยู่แก่ใจความ ความจริงเป็นยังไงเรารู้อยู่แก่ใจค่ะแล้วความจริงมันคือยังไงกันแน่ครับมีเรื่องอื่นอาปเดตไหมมีเรื่องอื่นดัปเดตไหมคะคือมันอาจจะยังไม่ค่อยเคลียร์ในประเด็นนี้ครับเราจะไม่ไปเรื่องอื่นกันจริงๆแล้วค่ะอ่ะโอเคเอางี้นิ๊งโสดไหมนิ่งโสดค่ะนิ่งโสดค่ะนิ่งโสดค่ะอุ้ยเสียงดังฟังชัดและได้คุยกับใครบ้างไหมฮะตอนนี้นิ๊งโสดค่ะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกับใครเลยถ้าจะถามประเด็นต่อไปก็คือถามต่อไปได้เลยค่ะแล้วที่มีข่าวกับไบรท์เ่ะอครับกับไบรท์ก็เป็นเพื่ค่ะงไ อ๋อถ,ถ้าเสื้อก็เป็นของเขาจริงๆค่ะเ,เรื่องราวมันเป็นยังไงครับคือวันนั้นใส่ใส่ไปดูนิทรรศการไม,ไม่ใช่แล้วไปดูอะไรฮะไปดูไปดูละครเวทีแพรวแล้วยังไงครับแล้วก็หนาวค่ะแล้วก็เขาก็มีเสื้อในรถเขาก็เลยเอาเสื้อมาให้แค่แค่นั้นเองค่ะอะโอเคแล้วสวยขนาดนี้ทำไมยังโสดครับคือถ้าถ้ามันมีแล้วมันไม่ดีก็ไม่มีดีกว่าค่ะเพราะว่าเพราะว่าดีต่อใจใครก็ชอบถูกไหมครับเพราะว่าดีต่อใจใครก็ชอบถูกไหมครับและถ้าจะมีเนี่ยแฟนที่ดีของนิ้งต้องเป็นยังไง ดีเหรอคะหนูขอคิดแปบบเอางี้สิ่งที่แบบไม่ให้อภัยเลยถ้าแฟนทําแบบเนี้ยโกหกค่ะหนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกว่าเบสซื่อสัตว์และจริงใจยังไงก็ดีที่สุดแล้วเคยเจอแฟนเจ้าชู Go ้โกหกไหมฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เคยเจอเลยค่ะยังไม่เคยเจอเลยใช่ไหมครับยังไม่เคยเจอเลยค่ะยังไม่เคยเจอผู้ชายเจ้าชู้และโกหกนะอะ้าวโอเคสุดท้ายคําว่ามือที่3ในความหมายของนิ๊กเนี่ยหมายความว่าอะไรฮะมือที่3มันดูเหมือนหมายถึงว่าแบบเข้าไปพัวพันไปยุยงแตกแยกเนาะซึ่งนี้มั่นใจว่ามันไม่ใช่ค่ะเอพิคริ